สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาที่ผ่านมาของวันนี้นะครับคุณแม่ภนิดาศรียุทธโยธินคุณแม่คุณแตงโมเดินทางไปที่ท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งครับเพื่อวางดอกไม้แล้วก็แสดงความอาลัยในโอกาสครบรอบหนึ่งเดือนที่คุณแตงโมเนี่ยจากไปนะครับโดยมีผู้สื่อข่าวเนี่ยรอติดตามสัมภาษณ์กันเป็นจำนวนมากด้วยคุณแม่คุณแตงโมนำดอกไม้ไปวางที่หน้ารูปของคุณแตงโมครับพร้อมกับมีการนั่งอธิษฐานอยู่ที่จุดจุดนั้นเนี่ยพักหนึ่งก่อนจะให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับแล้วก็เล่า ว่านาทีแรกที่เดินเข้ามาที่ท่าเรือเนี่ยคุณแม่ขนลุกมากยิ่งมองแม่น้ำยิ่งรู้สึกขนลุกครับนอกจากนี้คุณแม่ยังได้อ่านจดหมายที่เขียนถึงคุณแตงโมนะครับลูกสาวเนี่ยโดยคุณแม่เนี่ยมีอาการโศกเศร้าสะอื้นร้องไห้นะครับในขณะที่อ่านจดหมายที่เขียนถึงแตงโมลูกรักอาลัยครบหนึ่งเดือนที่จากกัน ข้อความในจดหมายเนี่ยนะครับเขียนว่าถึงน้องแตงโมลูกรักของคุณแม่ บัดนี้น้องได้ขึ้นสู่สวรรค์แล้วตามความปรารถนาของน้องที่อยากรับใช้พระเจ้า น้องได้เอ่ยให้คุณแม่ทราบบ่อยๆ คุณแม่ดีใจด้วยนะลูก คุณแม่คิดถึงลูกมาก หัวใจคุณแม่สลายตั้งแต่ช่วงที่รู้ข่าวน้องคืนนั้นว่าเป็นลูกคุณแม่จริงๆวันนี้น้องจากคุณแม่ไปสามสิบวันแล้วคุณแม่ก็เสียใจที่น้องจากคุณแม่ไปเร็วเหลือเกินน้องกำลังสวยมากน้องน่ารักเรากำลังมีความสุขมาก น้องเพิ่งรับปริญญาให้คุณแม่และบอกว่าน้องให้คุณแม่นะได้ไม่กี่วันเอง น้องก็กลับมาอ้อนอ้อนคุณแม่ ในตอนนี้คุณแม่พูดให้นักข่าวฟังนะครับว่าไม่รู้เป็นอะไรหลังๆนี้เขาอ้อนคุณแม่มาก คุณแม่ได้อธิษฐานกับพระเจ้าทุกวัน ขอให้น้องมาหาคุณแม่หรือมาอยู่กับคุณแม่ทุกวัน คุณแม่คุยกับรูปที่ตั้งอยู่ที่บ้านทุกวันเสมือนน้องยังอยู่กับคุณแม่ รักลูกสุดหัวใจคุณแม่คิดถึงลูกมาก โดยในตอนที่คุณแม่ภนิดาคุณแม่ของคุณแตงโมอ่านจดหมายก็มีอาการเสียงสั่นและเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาด้วยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็ถือเป็นความคืบหน้าวันนี้ครบรอบหนึ่งเดือนก็ว่าได้ครับในการจากไปของคุณแตงโมนะครับท่ามกลาง กระแสข่าวหลายอย่างจริงๆนะครับหลังจากที่คุณแตงโม เสียชีวิตไป แล้วก็เงื่อนงำต่างๆรวมไปถึงด้านคดีความเนี่ย ตำรวจก็บอกว่าน่าจะประมาณอีก หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ถึงจะมีการสรุปสำนวนคดีได้นะครับเพราะว่ายังต้องรอหลักฐานอะไรอีกหลายอย่างเพราะว่าสังคมเนี่ยให้ความสนใจในคดีนี้เป็นพิเศษอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำงานอย่างรอบคอบรัดกุม รวมไปถึงหลายๆอย่างนะครับบุคคลก็ช่วยกันหาพยานหลักฐานคลิปต่างๆห้าคนบนเรือเนี่ยนะครับขณะนี้ก็พูดตรงๆว่ายังคงตกเป็นจำเลยของสังคมอยู่และสองคนก็คือปอโรเบิร์ตเนี่ยก็เป็นผู้ต้องหาแล้วถูกศาลออกหมายจับถูกแจ้งข้อกล่าวหานะครับก็ต้องยังติดตามมาต่อว่าจะมีใครโดนเพิ่มเติมหรือไม่อะไรยังไงในเร็วๆนี้นะครับก็ต้องติดตามมาต่อเป็นเวลาหนึ่งเดือนครับในคดีของคุณแตงโมวันนี้ครับข่าวไว Thainews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ